ฮัลโหลสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับ Ken ที่ Gear Up ครับ วันนี้กลับมา feel บิ๊กไบค์อีกครั้งหนึ่งครับ นี่คือ Yamaha MT ศูนย์ เก้า แต่คันนี้ไม่ใช่ MT ศูนย์ เก้า ธรรมดานะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นอยู่ด้านหลัง Y-AMT นะครับ Yamaha Automate Manual Transmission คันนี้ครับจะมาพร้อมกับระบบเกียร์ที่ อธิบายง่ายที่สุดก็คือ DCT นะครับเขาจะมีชุดโมดูลเพิ่มขึ้นมาที่ด้านข้างนะครับ แล้วก็ตรงนี้ประกับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ย จุดนี้จะมี shifter อยู่ใช้สำหรับบวกและลดเกียร์นะครับ แล้วก็เห็นไหมที่พักเท้า คันเกียร์ที่เท้าจะหายไปแล้วเนาะ ทีนี้ใครที่บอกว่าขี่บิ๊กไบค์ไม่เป็นเนี่ยกำคลัตช์ไม่ได้ขี่ได้ไหม ตอนนี้คือได้แล้วนะครับ เป็นเหมือนรถ automatic นะครับ บิดคันเร่งอย่างเดียว เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของทาง Yamaha ซึ่งเทคโนโลยี Y-AMT นะครับ อีกหน่อยนะ นอกจากใน MT ศูนย์ เก้า คันนี้แล้ว เขาจะถูกใส่เข้าไปในรถอีกหลากหลายรุ่นเลย แอบใบ้ราคาก่อนว่าอยู่ ห้าแสน กว่าๆก็ถือว่าเพิ่มมาพอสมควรจากตัว standard หกเจ็ด หมื่นอยู่เหมือนกันนะครับ จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับในงาน Big Motor Sale ปีนี้เนาะ วันนี้จะพามาชมรายละเอียดตัวรถแบบไวๆเพราะว่าหลายคนน่าจะคุ้นเคยกับ MT ศูนย์ เก้า อยู่แล้ว หรือแม้กระทั่ง MT ศูนย์ เก้า ตัว เอส พี ที่เพิ่งมีการเผยโฉมและมีการทดลองขับที่บุรีรัมย์ไปนะครับไลค์ Subscribe แชร์ครับ จะพามาดูรายละเอียดตัวรถกันเล็กน้อยก่อนที่จะไปบอกเล่าประสบการณ์ในการใช้เกียร์ Y-AMT ในวันนี้กันครับ ดีไซน์ตัวรถนะครับ อย่างที่เห็นเลยมาในสไตล์ดุดัน จริงๆแล้วผมชอบ MT ศูนย์ เก้า หรือว่า เอฟ แซด ศูนย์ เก้า ตัวแรกๆมากกว่าเนาะมันดูพุ่งมากกว่า อัตลักษณ์ใหม่ๆของ Yamaha เนี่ยบางทีก็แปลกๆไปแล้วแต่คนชอบนะครับ ไฟ Daytime Running Light นะ เป็นเหมือนหน้ากากเป็นตาคาบุกิแบบนี้นะครับ ส่วนไฟหน้านะครับ ไฟสูงเขาจริงๆอ่ะจะอยู่บริเวณด้านบนแบบนี้ นะ ระบบการสะเทือนด้านหน้าครับ อย่างที่ทุกคนเห็นโช้คหน้าแบบหัวกลับนะครับ สี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรเนาะก็สามารถปรับค่าต่างๆ ได้บนหัวโช้คนะครับ แล้วก็ดิสเบรกด้านหน้าเนี่ยจะเป็นดิสเบรกแบบดิสเบรกคู่คาลิเปอร์เนี่ย radial mount นะครับ ซึ่ง master cylinder ด้านบนของเขาเนี่ยจะเป็นของ Brembo ด้วยนะครับ ตัวจานเบรกด้านหน้าครับจะมี sizing อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบแปดมิลลิเมตรนะ ส่วนด้านหลังเนี่ย สองร้อยสี่สิบห้ามิลลิเมตรโช้คหน้าครับหัวกลับระยะยุบ หนึ่งร้อยสามสิบมิลลิเมตรส่วนโช้คหลังเดี่ยวด้านหลังที่ปรับค่าสปริง preload ได้เนี่ยจะมีระยะยุบอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดมิลลิเมตรนะครับ ดีไซน์ดุดันขึ้นนะ แล้วผมก็ชอบตอนคร่อมที่รู้สึกว่ามันเป็น naked ที่ยังมีความสปอร์ตตูดโด่งๆอยู่ แล้วก็หน้าพุ่งมุดๆอยู่เยอะเลย มาดูกันเดี๋ยวผมลองคร่อมให้ดูนะครับ คันนี้มันอยู่บน stand นะทุกคนต้องขออภัยด้วยนะครับ นะ เห็นไหม คือมันยังมีความตูดโด่งแบบสปอร์ตอยู่ก็คือยังไม่ทิ้ง ดี เอ็น เอ สปอร์ตตามสไตล์ Yamaha นะ ตูดโด่งหน้ามุดแบบนี้นะเป็นแบบ engaging design แบบว่าให้เรารู้สึกเหมือนแบบพุ่งทะยานตลอดเวลานะครับ เป็น naked ที่ มีท่วงท่าในการคร่อมที่สปอร์ตมากๆ และคุณผู้ชมดูด้วยมิติตัวรถนะครับ ถ้ามองจากด้านนอกเนี่ยเราจะรู้สึกว่ารถดูไม่ค่อยใหญ่ เหมือนรถแบบ สามร้อย สี่ร้อย ซีซีเมื่อก่อนเลย เดี๋ยวนี้แม้แต่ Ducati Monster เองอ่ะเกือบพันซีซีเหมือนคันนี้แหละ ก็ดูเหมือนรถ สามร้อย สี่ร้อย ซีซี เพราะว่ามันเป็นเทรนด์ใหม่นะครับ เรื่องของ weight balance เรื่องของความเปรียวความคล่องตัวของตัวรถเนี่ยจะมีมากขึ้นในรถยุคนี้นะครับ น้ำหนัก weight balance ต่างๆ มันจะดีขึ้น แต่เวลาคร่อมขึ้นมาเนี่ยด้วยถังน้ำมันของเขานะครับ ตรงเนี้ย ถ้ามองจากมุมผมอาจจะรู้สึกว่ามันยังมีกล้ามตรงนี้ ที่ใหญ่ ๆ อยู่นะครับ ที่ใหญ่ ๆ อยู่ ประกับฝั่งซ้ายครับเป็นจุดที่ต้องบอกกัน เพราะว่ามีเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเดือยตรงนี้นะครับ ตัว shift เกียร์เพิ่มลดตรงนี้ ทำงานเหมือน DCT ของฝั่ง Honda นะครับหรือว่าเกียร์อัตโนมัติของ บี เอ็ม ดับเบิลยู เหมือนกันเลยนะครับ ประกับใหญ่ตรงนี้ครับจะใช้ควบคุมในส่วนของ Cruise Control ด้วย แล้วก็ควบคุมฟังก์ชันต่างๆ บนหน้าจอที่เป็นดิจิตอล ที เอฟ ที ขนาด ห้า นิ้ว คันนี้มันยังไม่ได้ พี ดี ไอ ยังไม่ได้ต่อแบตนะครับ ก็เปิดหน้าจอให้ดูไม่ได้เนาะขึ้น insert ให้ดูแล้วกัน เป็นประมาณนี้นะครับ อีกหนึ่งฟังก์ชันนะที่นอกจากเทคโนโลยี Y-AMT ที่เพิ่มเข้ามาแล้ว ยังมีเทคโนโลยีแบบเดียวกับในตัว เอ็ม ที ศูนย์ เก้า เอส พี ก็คือนี่ครับ คุณจะได้ Smart Key แบบนี้ หัวเตาแก๊สเลย ดีไซน์สวยๆ แบบนี้นะครับ ก็เท่ดีเนาะ แล้วอย่างที่บอกไปถ้าดูที่ก้านปั๊มฝั่งนี้นะครับ ฝั่งขวาเนี่ยที่เป็นก้านเบรกเนี่ย จะเป็นของ Brembo นะครับ ส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยไม่มีก้านคลัตช์ไม่มีอะไรเพิ่มเข้ามาทางนั้น ฝั่งนี้ที่ประกับฝั่งขวาเองก็จะมีโหมดเนาะการ shift ระหว่างอัตโนมัติแล้วก็ manual นะ ถ้าเป็น manual เนี่ยคุณก็จะต้อง shift เกียร์เอง แต่ถ้าอยู่เกียร์สูงและรอบต่ำเกินไปเนี่ยเขาจะมีการ shift เกียร์ลงให้อัตโนมัติอยู่เหมือนเดิมนะครับ Riding Mode ของเขาก็เหมือนเดิมนะ มี speed นะครับ มี Rain ใช่ไหมแล้วก็ สามารถที่จะ customize ได้ สอง แบบด้วยกันเนาะ เป็น user individual ได้ สอง รูปแบบนะครับ เครื่องเสียงเพราะเป็นเอกลักษณ์ของทาง Yamaha นะครับ ตัวเครื่องยนต์เนี่ย สี่ วาล์ว สาม สูบนะครับ แปดร้อยเก้าสิบ ซีซี หนึ่งร้อยสิบเก้า แรงม้าที่ หมื่น รอบต่อนาทีครับ เก้าสิบสาม นิวตันเมตรที่ เจ็ดพัน รอบต่อนาที ต้องบอกว่าการปรับเปลี่ยนเพิ่มตัว Y-AMT เข้ามาเนี่ยจะทำให้ตัวผู้ขับขี่เนี่ยนอกจาก ขี่ง่ายขึ้นแล้วเพราะไม่มีคลัตช์ต้องกังวลเนี่ยนะครับมันทำให้คุณปลอดภัยมากยิ่งขึ้น แทนที่จะมาพะวงกับการเปลี่ยนเกียร์ใช่ไหมคุณก็จะโฟกัสกับการเร่งการเบรกการเข้าโค้งนะครับโฟกัสอยู่กับอุปสรรคข้างหน้ารถที่สวนมาอะไรพวกนี้ได้ดีมากยิ่งขึ้น ก็เป็นเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็ความสนุกในการขับขี่ที่เพิ่มเข้ามาใน เอ็ม ที ศูนย์ เก้า Y-AMT คันนี้ด้วยนะครับ ล้อหน้าหลังเท่ากันนะครับที่ขนาด สิบเจ็ด นิ้วเนาะยางที่ติดมาครับ Bridgestone Battlax Hyper Sport เอส ยี่สิบสาม อาร์ นะครับยางหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ นะครับยางหลัง หนึ่งร้อยแปดสิบทับห้าสิบห้า ตัวเบาะก็จะเป็นตูดมดแบบนี้คือดูไซส์เบาะ มันดูไม่ใหญ่เลยนะครับระบบไฟ แอล อี ดี ทั้งคันเนาะเมื่อกี้ดูด้านหน้าแล้วด้านท้ายเองไฟท้ายก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับไฟเบรกไฟเลี้ยวทั้งหมด เป็น แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะครับตัวรถเนี่ยในหน้าจอ ที เอฟ ที ห้า นิ้วของเขาจะมีระบบนำทางของ Garmin ติดตั้งเข้ามาให้ด้วยเนาะถังน้ำมันของตัวรถนะครับสิบสี่ ลิตร ระยะเบาะจากพื้นเนี่ยจะอยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตรครับระยะต่ำสุดของตัวรถอยู่ที่ หนึ่งร้อย สี่สิบ มิลลิเมตร นี่คือรายละเอียดสเปคคร่าวๆนะครับของ Yamaha เอ็ม ที ศูนย์ เก้า Y-AMT ครับ ต้องบอกว่าเทคโนโลยีนี้น่าสนใจแล้วก็เหมือนจะเป็นอนาคต generation ใหม่ของรถ Big Bike ในยุคนี้หรือเปล่า เพราะว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็มี Honda เนี่ยมี DCT มาตั้งนานแล้วนะครับ Yamaha เองก็มีรุ่นแรกใน Yamaha mt ศูนย์ เก้า Y-AMT คันนี้ครับ เดี๋ยวจะมีโอกาสได้ลองสัมผัสกันสั้นๆด้วยนะครับ ดูเรื่องของการทำงานเรื่องของความเนียนในการต่อเกียร์ของ Y-AMT ของเขาว่าในความสปอร์ตเนี่ยต่อเกียร์ได้เนียนแค่ไหนนะครับ แล้วก็ในจังหวะที่รอบต่ำๆเนี่ยการทอนเกียร์อัตราเร่งในรอบต่ำของเขาเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปลองกันครับ
มาครับ เรามาลองกัน mt ศูนย์ เก้า Y-AMT มา ครับผม เราอยู่ในโหมด manual ก่อนนะ เข้าเกียร์ตรงนี้นะครับ ตบขึ้นปุ๊บ ต่อไป ลองกันแบบคร่าวๆนะครับ เอ็ม ที คือเรา change เกียร์เองนะ ลองดูความเนียนเขาครับ สอง สาม ใช้ได้นะมันจะมีฮึกนิดนึงเห็นป่ะ ในความเนียนอ่ะ ผมว่าเขาให้ feel แบบที่มันดูสปอร์ตอ่ะ เน้น feel แบบสปอร์ตสปอร์ตนะครับ มันจะมีรอยต่อเกียร์อยู่ มันจะไม่เหมือน DCT ของ Honda ที่แบบพรึบพรึบพรึบไปเนียนๆนะครับ โห แต่ mt ศูนย์ เก้า นะ ต่อให้เป็นเกียร์ออโต้มันก็ยังสุดยอดยอดเยี่ยมอยู่ดีเนียนนะเนียนเนียนตรงนี้ครับไป เห็นว่ามันมีรอยต่ออยู่นะครับ มันจะไม่เหมือน DCT ที่ปกติเวลาขี่แล้วเขาจะแบบพรึบพรึบพรึบไปนะครับ ส่วนหนึ่งคุณอาจจะรู้สึกว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นนะครับ เพราะรูปแบบที่เขาใช้ไม่เหมือนกัน อย่าง Honda มันคือ DCT ใช่ไหมครับ อย่าง Y-AMT อย่างเงี้ยเขาจะเป็น solenoid ที่เป็นตัวควบคุมครับในการเปลี่ยนเกียร์เขาจะไม่ใช่คลัตช์คู่ที่เป็น หนึ่งสามห้า สองสี่หก นะครับ มันก็เลยอาจจะไม่เนียนในการเป็นรอยต่อ แต่ผมว่า feel มันก็จะสปอร์ตดีเหมือนเวลาเราเตะ quick shifter ขึ้นนะครับหืมยังไงก็ mt ศูนย์ เก้า แรงแรงตรงนี้นะครับ ลองดูนะ ตั้งแต่เกียร์หนึ่งเลยนะ ลองดูความเนียนของเขาดูนะครับ ให้เขาไปกันก่อนนะ ไปครับ โอ้โห รอบต่ำนะเนี่ย แล้วเราลองมาดูกันนะครับ ว่าถ้า Ken ขี่เกียร์สูงๆเงี้ย เขาจะเป็นยังไงนี่ เกียร์ห้าเลย ขึ้นหกไม่ได้นะครับ เพราะว่ารอบมันไม่ match กัน มันทำให้ขี่ไม่เหนื่อยเห็นป่ะทุกคน พอเกียร์มันสูงรอบมันต่ำแบบนี้มันขี่ไม่เหนื่อยแบบสบายๆไปเรื่อยๆ จังหวะสปอร์ตก็ได้นะครับแต่จะขี่ห้อยๆแบบนี้ ก็สบายดีนะครับ เหมือน DCT ที่ใช้ออโต้ของทาง Honda นั่นแหละนะครับส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นอัตโนมัติอ่ะเขาก็จะให้เราอยู่รอบสูงเนาะเน้นความสบายกับอัตราสิ้นเปลือง เนี่ยเนียนเลยต่อให้อยู่ในรอบที่ต่ำมากๆเห็นป่ะ ลงไปแบบรอบต่ำๆเลยเขาก็แบบไหลแบบเนียนๆได้นะครับ เนี่ยเนียน แล้วตัวรถ mt ศูนย์ เก้า คือขี่ดีอยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นตัว standard เนาะ ก็ถ้าไม่อยากได้เกียร์ออโต้ผมว่าก็ซื้อตัว เอส ที ไปเลยก็เน้นแรงไปเลยก็ดี อ่ะเรามาลองนะครับ กดตรงนี้เป็น เอ ที เป็น D plus นะครับมันจะมี D กับ D plus เนาะความแตกต่างก็คือความเนียนของเขานะครับว่าอยากให้สปอร์ตหรืออยากให้สบาย นะครับ ก็เลือกได้นะ ลองดูนะครับเราใช้ เอ ที ตรงนี้นะครับที่เป็น D plus นะ ดูว่าในจังหวะความคล่องตัวในการเปลี่ยนเกียร์ของเขาเนี่ยเป็นยังไงจะเห็นว่าเห็นไหม มันจะมีตึกตักตึกตักอยู่ที่เป็นรอยต่อของเกียร์นะครับ นี่คือ D plus นะฮะ Street D plus นะครับ นี่คือ D plus นะกดโหมด เป็น D เป็น D ก็จะเนียนขึ้นนะครับ เนี่ยเห็นปะรู้สึกได้เลยว่ารอบมันต่ำลงแบบทันที ขี่สบายๆเหมือนขี่ในเมืองอ่ะทุกคนลองดูนะผมไปแบบแคบๆเหมือนแบบ คนไม่เคยขี่อ่ะแต่ก็แปลกๆนะเพราะมันไม่มีการคลัชนี่เห็นปะ รอบต่ำมันคือแบบ ดูดิมันไม่ดับ ผมจอดให้ดูนะครับผมจอดให้ดูสาม สอง หนึ่ง เห็นไหม ขี่ง่ายนะครับเขาไม่ดับเนี่ยแล้วก็บิดไปต่อได้เวลาติดไฟแดงก็คือไม่ต้องมากำคลัตช์เลี้ยงอะไรไปนะครับ ขี่ง่ายเนี่ย อันนี้ก็จะเหมาะกับการขี่ในเมืองนะ แต่รอยต่อเกียร์ปึ้งปังปึ้งปังเขาอะตะกุกตะกักอยู่พอสมควรนะครับ ส่วนตัวว่าเนียนกว่า DCT รุ่นแรกๆนะครับแต่ว่า ยังมีรอยต่อปึ๊กปักปึ๊กปักอยู่เหมือนกัน แต่จังหวะจะแรงก็ เร้าใจเร้าใจแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องบอกกันนะครับ จะมาแบบเปิดคันเร่งแล้วเข้าเกียร์ให้มันพุ่งอย่างเงี้ยมันทำไม่ได้นะถ้าเปิดคันเร่งแล้วเข้าเกียร์ ระบบมันจะตัดนะครับ อ่ะผมเปลี่ยนกลับมาเป็น D plus ดีกว่าอยากได้รอบตึงๆแล้วหน่อย ยังไงก็ศูนย์เก้าคล่องตัวนะครับแรงเบา ขี่ง่าย ชอบชอบเมื่อก่อนตอนสมัย เอฟ แซด ศูนย์เก้า อะไรพวกเนี้ย มันจะหนักนะครับมันจะหนักเดี๋ยวนี้รถมันเบาขึ้นมากเลย balance ในการขับขี่คือแบบขี่ง่ายมากๆนะฮะ เนี่ยดูดิความคล่องตัวโอ้โห แล้วท่านั่งคือแบบท่านั่งมันดูสปอร์ตพุ่งๆใช่ไหม แต่ในพอเราขี่จริงอะครับ มันก็โอเคนะ มันไม่ได้เมื่อยขนาดนั้นน่ะสำหรับการใช้งานในเมืองอะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Yamaha Y A M T Yamaha Automate นะครับ Manual Transmission หรือว่าเกียร์อัตโนมัตินั่นเองนะถามว่าอธิบายง่ายสุดคือเหมือน DCT ของ Honda เพราะทุกคนจะเข้าใจ DCT ของ Honda แต่ถามว่าใช่ DCT ของ Honda ไหมไม่นะครับ Y-amt เนี่ยเขาไม่ได้มีคลัตช์คู่นะครับเขาเป็นแค่ solenoid ที่ นะครับเลือกจังหวะในการ กดนะฮะ เตะเกียร์ขึ้นลงให้เราเท่านั้น นะก็เพิ่มความสะดวกสบายในตรงนี้ขึ้นมาอ่าประมาณนี้ครับประมาณนี้
หลังจากที่ได้ลองขี่นะครับจะเห็น feeling ใช่ไหมว่า ในการเปลี่ยนเกียร์ของเขาไม่ว่าจะเป็น auto หรือ manual เนี้ยจังหวะทุกจังหวะเนี่ยเราสามารถจะเลือก shift เกียร์เองได้ตลอดนะครับถ้าเขา auto อยู่แล้วเราอยากจะตบเกียร์ลงเองเพื่อเอารอบเนี่ยเราก็ทำได้นะครับหรือจังหวะที่เรา manual อยู่แล้วแบบมันไม่ match กันอ่ะเขาก็จะ auto ลงให้เรานะครับตามความเหมาะสมตามสถานการณ์แล้วก็ในจังหวะไม่ว่าจะ auto manual เนี่ยเราจะรู้สึกว่าการเปลี่ยนเกียร์ของตัวรถอ่ะ มันมีความเป็นธรรมชาติเราจะรู้สึกว่าไม่ได้โดนระบบเกียร์ที่เข้ามาควบคุมเนี่ยรบกวนมากนักนะครับจุดที่ชอบที่สุดคือมันมี feeling ที่แบบดูสปอร์ตอะคือสมมติถ้าเราขี่แบบชิลๆสบายๆเกียร์มันก็จะขึ้นแบบบรึบ บรึบเนียนๆนะครับแต่ถ้าจังหวะที่เราเหมือนแบบดันคันเร่งเยอะๆ aggressive แบบปู๊เข้าไปแล้ว shift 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 อย่างเงี้ยมันก็จะมีรอยต่อที่แบบเหมือนเราใช้ quick shifter นะครับแบบปักปักปักขึ้นมาแต่รอยต่อเนี่ยในความรู้สึกผมจะรู้สึกว่า ไม่ชิดเท่า Quick Shifter เหมือน Quick Shifter มันจะแบบปึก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 ไวกว่า แต่ถ้าเป็น Y A M T เงี้ยเราจะรู้สึกถึงรอยต่อระหว่างเกียร์เวลาเตะแบบสปอร์ตเนี่ยที่รู้สึกว่านานกว่าถ้าผม shift เอง หรือว่านานกว่ารถหลาย ๆ รุ่นที่มี Quick Shifter นะครับเรื่องการขับขี่ตัวรถไม่มีปัญหา เอ็ม ที ศูนย์ เก้า ขับสนุกคล่องตัวน้ำหนักเบามาก ๆ การพลิกรถการเลี้ยวเนี่ยดีมาก ๆ แม้ว่าที่ใน station นะครับจะมีช่วงที่แบบโค้งแคบทางแคบอะไรผมพยายามแบบช้า ๆ และเข้าแคบ ๆ อย่างเงี้ยจุดเนี้ยตัวรถมีปัญหาความคล่องตัวดีอยู่แล้ว แต่ที่ดีขึ้นคือความกังวลว่าเราเลี้ยงคลัตช์พอไหมรถจะสะอึกไหมรถจะเบาดับไหมพวกเนี้ยเรื่องพวกเนี้ยคลายกังวลไปได้เลยเพราะว่ามันมีเนี่ยครับ Y A M T ที่เข้ามาช่วยในการจับคลัตช์อธิบายอีกทีแบบละเอียดยิ่งขึ้นนะครับที่ผมบอกตอนต้นว่ามันเหมือน DCT เพื่อให้คุณผู้ชมทุกคนเนี่ยเข้าใจได้ง่ายว่าอ๋อมันเป็นเกียร์อัตโนมัตินะถามว่าเหมือนของ Honda สักทีเดียวไหมเนี่ยไม่เหมือนนะครับคันนี้ไม่ใช่ DCT ก็คือมันไม่เป็น Dual Clutch มันยังเป็นคลัตช์เดียวอยู่ มันยังใช้ชุดคลัตช์เดิมอยู่นะครับอ้าวแล้วแล้วเหมือนอะไรขึ้นมาเหมือน e-clutch ไหมลักษณะคล้ายๆกันครับอย่างที่คุณผู้ชมจะเห็นว่าด้านข้างขวาของตัวรถที่เครื่องยนต์อ่ะมันจะมีปูดๆเพิ่มขึ้นมากว่าเดิม อาจจะไม่ได้ใหญ่เท่า e-clutch นะครับแต่ก็จะมีเพิ่มเข้ามา จุดนั้นมีอะไรบ้าง มีมอเตอร์อยู่ สอง ตัว มอเตอร์ตัวหนึ่งครับจะทำหน้าที่ในการจับคลัตช์ให้เราแทนก้านคลัตช์มอเตอร์ตัวที่สองครับจะทำหน้าที่ในการเตะเกียร์ให้เราแทนคันเกียร์ที่อยู่ด้านซ้าย e-clutch ของ Honda ยังต้องใช้ก้านในการเตะนะครับที่เท้าอาจจะไม่ใช้คลัตช์แล้ว แต่ต้องใช้ก้านในการเตะเปลี่ยนเกียร์อยู่ แต่ของ Y A M T นะครับไม่ใช่คลัตช์ไม่ใช้เกียร์เตะใช้ shifter อย่างเดียว ก็จะสะดวกสบายมากขึ้นแล้วกันในการขับขี่แบบ street หรือการขับขี่แบบท่องเที่ยวนะ ผมก็ยังงงว่าฟังก์ชันเนี่ยเทคโนโลยีเนี้ย Y A M T เนี่ยมันควรอยู่ในรถแบบเดินทางหรือเปล่าอย่างแบบ เอฟ เจ อย่าง Tracer อะไรพวกนั้นหรือเปล่า ก่อนที่จะมาใส่ Naked แต่เขาเลือกใส่ Naked ก่อนส่วนหนึ่งอาจจะเพราะมองเรื่องของการใช้งานนะครับที่ใช้งานแบบ Street Use ใช้งานในเมืองเนี่ยคนใช้เยอะกว่า ถ้ามีระบบนี้เข้ามาก็ทำให้คุณขี่ เอ็ม ที ศูนย์ เก้า ในเมืองเนี่ยได้สะดวกได้คล่องตัวมากยิ่งขึ้นเพราะตัวรถเนี่ยคุณดูดิด้วยพละกำลังขนาดนี้นะแต่sizing ของเขาเหมือนรถ สามร้อย ซีซี เมื่อก่อนเลย คันเล็กปราดเปรียวนะครับพละกำลังเยอะ แล้วก็พอมี Y A M T เข้ามาเงี้ยใส่เกียร์ดีเงี้ยขี่แบบเพลินๆเลยรอบต่ำๆงึกงึกงึกมันช่วยลดความเหนื่อยนะครับมันช่วยลดความล้าของตัวผู้ขับขี่ที่ต้องรับระหว่างวันด้วยที่แบบต้องขี่ลากรอบต้องคอยเลี้ยงคลัตช์ต้องคอยพะวงเกียร์อย่างเงี้ยถ้าขับขี่ในเมืองอ่ะคุณจะรู้ดีนะครับพอมีตัวนี้เข้ามาเนี่ยมันจะช่วยเรื่องความกังวลจุดนี้ไปได้เยอะทำให้โฟกัสกับเส้นทางโฟกัสกับกับคันเร่งบางคนต้องดูแผนที่ใช่ไหมบางทีมีรถตัดหน้าคนขี่รถอันตรายแบบนี้คุณก็จะรู้สึกปลอดภัยและมีสมาธิกับการขับขี่มากยิ่งขึ้นนะครับแต่ในราคาที่เพิ่มมาแอบกระซิบตรงนี้แล้วกันว่า ห้าหกหมื่น บาทจากตัว standard เนี้ยคุณอาจจะมองว่าเอ้ยไปซื้อ เอส พี เอาแรงไปเลยดีกว่าหรือเปล่า แต่มันก็ต้องบอกว่าเป็นคนละเรื่องกันนะ คุณอยากได้ เอส พี เพื่อเอา performance นะครับหรือคุณอยากเอาเทคโนโลยีที่ช่วยให้คุณขับขี่ได้แบบสนุกสบายมากยิ่งขึ้นอย่าง Y A M T อย่างเงี้ยจะ เอ ที เอ็ม ทุกทีเลยนะ Y A M T นะครับ Yamaha Automate Manual Transmission เนี่ยก็เลือกเอาดู นะครับถ้าคุณมองว่าแพงไปอาจจะต้องรออีกหลายปีหน่อยเพื่อให้เทคโนโลยีนี้นะครับถูกลงแล้วอยู่ในรถที่รุ่นต่ำกว่านี้ก็เทคโนโลยีมันก็ยังต้องมีการพัฒนาต่อไปได้เรื่อยๆอีกเนาะแต่ที่เราเห็นเทรนด์วันนี้คืออะไรครับ Honda ทำมาแล้วเป็น สิบ ปีกับเกียร์ DCT ทุกวันนี้เป็น Gen สาม Gen สี่ ที่ทำงานได้เนียนขึ้นมากๆแล้วก็จะอยู่ในรถที่เป็นรถเดินทาง เอ็กซ์ เอ ดี วี เนาะ เอ็น ที หนึ่งพัน Africa Twin วันนี้ Honda มี e-clutch เพิ่มเข้ามาเพื่อให้ feeling ที่สปอร์ตนะครับยังมีก้านคลัตช์ยังมีคันเกียร์แต่ไม่จำเป็นต้องใช้คลัตช์อีกต่อไปเพื่อให้การขี่ในเมืองสนุกนะครับกับรถสปอร์ตของคุณมากยิ่งขึ้นทาง บี เอ็ม ดับเบิลยู เองก็มีรถเดินทางที่เป็นเกียร์อัตโนมัติเพิ่มเข้ามาแล้วและ Yamaha เองครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในผู้นำเทคโนโลยีผู้นำเทรนด์ที่มาแล้วนะครับกับเกียร์อัตโนมัติ Yamaha Y-AMT ของเขานะครับที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทยด้วย Yamaha mt ศูนย์ เก้า เช่นเดียวกับในตลาดโลกนะครับราคาจำหน่ายนะแอบกระซิบว่าเพิ่มขึ้นประมาณ ห้าหก หมื่นแล้วกันเดี๋ยววันประกาศราคาเนี่ยที่ Big Motor Sale นะครับจะใส่เพิ่มไว้ให้ใน description ด้านล่างนะครับเป็นยังไงเทคโนโลยีใหม่ของ Yamaha เจ๋งหรือเปล่าอาจจะมาช้าไปถ้ามาสมัย Big Bike Boom Boom เนี่ยผมว่าพวกเทคโนโลยีเกียร์อัตโนมัติพวกนี้น่าจะขายดีมากๆเนาะเพราะคนใช้ Big Bike เมื่อก่อนเนี่ยขี่กันในเมืองทุกวันเดี๋ยวนี้ไม่ได้ขี่กันในเมืองเท่าไหร่แล้วเนาะก็จะใช้เป็นรถออกทริปกันก็อาจจะรู้สึกว่าเอาเงินตรงนี้มาซื้อเกียร์ เอ็ม ที แล้วก็เอาตังค์ไปเที่ยวดีกว่าคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกเอาไว้ได้ที่ด้านล่างนะครับส่วนตัวรถโอ้โหโหมดการขับขี่ดีนะครับช่วงล่างมีความกระชับกระฉับกระเฉงการพลิกรถเนี่ยพลิกง่ายพลิกไวพลิกเร็วมากๆขี่สนุกขี่มันมากๆแม้จะขอดสั้นๆเงี้ยผมก็ซัดแล้วแบบอยากรู้ว่าเขาไปได้แค่ไหนการเกาะโค้งคือดีมากนะหนึบมากโช้คช่วงล่างมั่นใจมากๆนะครับจะบวกก็ได้แล้วพอมีระบบนี้เข้ามาจะขี่ชิวๆนะครับขี่ไปตลาดปากซอยก็ได้นะไม่ต้องมาใช้คลัตช์และแขวนถุงแกงได้เลยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ